Trend Setter.
นี่วันนี้ Trend Setter จะมาต้องจัดบ้านให้ดูสวยๆนิดนึงจะว่าไปแล้ว Trend Setter คงไม่หลงทางหรอกเนาะเป็น Trend Setter ได้ก็ส่งพิกัดไปแล้วก็คงไม่หลงหรอก สวยค่ะ เอ๊ะมาคนเดียวทำไมต้องจัด6ที่ ไปรอดีกว่า คนเราสมัยนี้มีนาฬิกาแต่ไม่ตรงต่อเวลาเลยจริงๆเลยเนี่ยนัดกันแล้วก็ไม่มา
ว้าย เฮ้ย ซีพี่เอง
โธ่พี่คาโตะ
เออ
นัดแล้วก็ไม่มามาก็สายสายแล้วยังบุกบ้านอีกอ่ะ
โทรพี่มาแล้วแต่พี่กดอ่อนแล้วไม่มีใครมารับเลยอ่ะ
โอ๊ยกิ่งเสียลืมบอก
นั่นไงล่ะ
ทำไมไม่โทรมาล่ะ
ก็พี่ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ซีไงโอเค
งั้นเราไปสัมภาษณ์อะไรกันสักหน่อยไหม
ได้มาห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ตกใจหมดเลยอ่ะ ดูมีอะไรคุยกันเยอะมากเลยอะพี่คาโตะ
โอ้ยมีเรื่องเยอะเลยเพราะว่าเจอน้องซีบ่อย
ความเป็นมาของการที่เวิร์นเวิร์จนมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งได้นี่ทำได้ไง
เป็นมา3เล่มแล้วครับแสดงว่าเวิร์นเวิร์นะคือจริงๆเหมือนทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันนำมาด้วยความรักแหละ เพราะว่าเมื่อเวลาเราทำแล้วเนี่ยแล้วเรามีความสุขไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นอาชีพเองถ้าเราทำได้ดีมากพอนะ
ค่อยฟังดูเป็น trendsetter หน่อย พูดถึงเรื่องของอาชีพแล้วตอนนี้พี่คาโตะเป็นอาชีพอะไรบ้างดูเยอะมากเลยอ่ะ
พี่มีอาชีพพี่ ถ้าพูดถึงรายการ Trend Setter นี่พี่ถือว่าเป็นคนที่แบบมีอาชีพที่ไม่มีใครซ้ำในประเทศไทยพี่มีชื่ออาชีพพี่ด้วยนะ
อาทิเช่น
อาชีพชื่อว่าสับปะรังเคครับ
เฮ้ยเหมือนสับปะเหร่อปะ
<laughs> อยากทำอะไรก็ทำทำไปแล้วก็โชคดีพอเราทำไปถึงจุดๆหนึ่งจะมีคนแบบว่า
ชอบในความไร
เอาไปทำอะไรได้ก็เลยโชคดีที่ได้ทำต่อ
นั่นถือว่า
อย่างแบบเขียนมาบ้าบอๆใน Facebook เนี่ย
ก็กลายเป็นนักเขียนนักคิด
จริงๆมันคือไดอารี่เฉยๆใช่ไหมมันก็มีคนไปทำหนังสือช่วยขาย
ถ้าพูดถึงออนไลน์แล้วเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักเสือร้องไห้ทำไมต้องเป็นเสือด้วย
มันคือแบบว่าผมเชื่อว่า คนทุกคนเป็นนักคิด แต่เราอะขาดความเป็นนักทำคือเสือร้องไห้จริงๆแล้วมันเกิดจากอารมณ์แบบว่าเรานั่งกินข้าวขาหมูกับเพื่อนบนโต๊ะ แล้วเราก็เฮ้ยไอเพลงเนี้ยจากสมมติเบิร์ดธงชัยร้องมาเป็นแบบว่าแอนนาชวนชื่นร้องจะเป็นยังไง
แล้วเพื่อนพี่ที่มาทำนี่คือใครอะคะ
เพื่อนของเราเนี่ยทั้งหมดมีอยู่4คนรวมผมด้วยนะครับก็มีผมแล้วก็จะมีน้องชายแท้ๆของผมอีกคนหนึ่งคือพี่เอ็ดดี้ก็คือเป็นมือกลองวง
ค่ะ
Trendsetter ส่วนนัตตี้ก็จะเป็น editor
นี่สินะหนังจีน ให้เสียงภาษาไทยโดย เสือร้องไห้
ไหนป้าบอกว่าเดินมานิดเดียวเจอวินมอไซค์ อ้าว
มารแดงมารดำพวกเจ้าก่อกรรมทำเข็ญ วันนี้คือวันตายของพวกเจ้า
อะอะอะ
อยากรู้ว่าคำว่า trendsetter ในความหมายพี่คาโตะคืออะไร
Trendsetter เหรอ Trendsetter เนี่ยถ้าเกิดแปลตามตรงตัวเนี่ยก็คือคนแบบ ที่ไม่ได้ตามใครใช่ไหมฮะเป็นคนสร้างเทรนด์ Trendsetter มันคือปลายทางของคนทุกคน เมื่อแบบตอนเด็กๆเนี่ยผมว่าเป็นคนที่เป็น follower มาก่อน เป็น follower เราก็เริ่มเลียนแบบก่อน แล้วพอเรามีความเข้าใจในองค์รวมปุ๊บเราก็จะแบบอ๋อ
เริ่มคิดเองบ้าง
เราจะเริ่มคิดเองแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่า trendsetter เนี่ยคือคนที่ทำอะไรซ้ำๆด้วยความรักมากพอ เมื่อเราทำอะไรซ้ำๆมากพอด้วยความรักเราจะสร้างวิถี
สูตรใหม่ของเรา
ใหม่ขึ้นมาทุกคนก็จะเป็น trendsetter ได้ถ้าเราทำงานหนักมากพอ
นี่คำถามหนึ่งสงสัยมานานแล้ว ก่อนที่จะมาเป็น trendsetter อะมี trendsetter ที่เป็นไอดอลแล้วไหม
มีหลายคนด้วย แล้วเหมือนกับว่าแบบเหมือนเรากินอาหารไงมันมีหลายสูตรคือแบบว่ามีสูตรจากบอยโกสิยพงษ์พี่บอยนะครับ
จริงเหรอ
มีสูตรจาก
ไม่เห็นความเป็นพี่บอยกับพี่คัตโตะเลย
พี่นพพรชำนิ
อืม
มีสูตรจากแบบว่าพี่โน้ตอุดมมีสูตรจากพี่เบิร์ดธงชัย
อืม โอ้โห
มันมี
สุดยอดเลยอ่ะ
คือเหมือนเราเหมือนเราทานไปหลายๆอย่างเมื่อเราแบบได้ทานหลายๆอย่างเราก็จะอ๋อมันแบบ มันทำแบบนี้ทำแบบนี้เพลงก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
หลายคนดูพี่คัตโตะแล้วอยากเป็น trendsetter บ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้า
ชี้ทางสว่างให้หน่อย
ก็มีแอปหนึ่งที่คุยกับซีแล้วแอปนี้ก็เป็นแอปแบบค่อนข้าง
อืม
เขาเรียกเจาะจงลงไปหน่อย
อืม
นะครับแอปนี้ชื่อว่า Tap Metronome Tap นี้ก็จะเป็นอันที่ผมใช้เอาไว้แต่งเพลงแล้วก็สตาร์ทเลยครับเรา tap tempo เช่นว่าตึ๊ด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 สมมติประมาณนี้นะครับมันก็จะมีขึ้นตัวเลข93คือใน1นาทีเนี่ยมันจะวิ่ง
โอเค โอ
93 ครั้งซึ่งตะกี้ผมนับ4ก็คือว่าใน1ห้องก็จะมีอย่างนี้4ทีเอาไว้แต่งเพลงได้
้
นะครับ
เอาในตอนนี้ค่ะเชื่อว่าได้ทัศนคตินะคะแล้วก็มุมมองดีๆซึ่งคุณก็จะถ้าเกิดดูไปเรื่อยๆหลายๆตอนเนี่ยจะเห็นว่า Trendsetter มีแนวคิดหนึ่งที่คุณจะหาไม่ได้จากคนทั่วๆไปนะคะคือเขามีความเป็นตัวเองสูงมากแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวเองให้สุด แล้วก็ไม่ได้ตามใครทั้งที่เหมือนกับเราโดบทุกๆสิ่งในตัวของคนหลายๆคนที่เป็นสิ่งดีๆในตัวคนหลายๆคนที่เป็นไอดอลเขาเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับตัวตนของคุณนะคะไหนๆพี่คาโตะก็บอกซีว่าจะทำอะไรลงมือทำเลยไม่ต้องคิดเยอะใช่ปะ
มันจะต้องคิดนิดหนึ่งไหมคนดูก็เยอะนะ
ฮะ ก็เลยคิดว่าแบบ ช่วยแต่งเพลง intro Trendsetter ให้หน่อยดิ
คีย์อะไรเดี๋ยว สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ผมมารายการ Trendsetter
เฮ้เฮ้
มีน้องซีคนดี เขาเป็นพิธีกรรายการนี้ด้วย
Yeah
ถ้าอยากจะนำทุกคน ก็ต้องดูรายการนี้เลย Trendsetter
นี่ไม่ได้ผ่านสมองเลยนะคะยังได้ขนาดนี้อ่ะโห
วันหลังก็มีเวลาคิดบ้างเผื่อจะแบบคิดแบบว่าแบบ
สุดยอด หล่อๆนิดนึงใช่ปะ
ให้มันดูแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนหน้ามาใหม่นะ
ทำอะไร
<laughs> ส่ง YouTube มาได้นะรักอยู่ <laughs> โอเคค่ะ พร้อมจับกาชาปองละไป
กาชาปองโอ้โหชอบเลยเนี่ย
กาชาปอง เอาละพร้อมเร็วมาก ในรอบนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ซีมั่นใจว่าแขกรับเชิญของเราจะสามารถเล่นเกมนี้แล้วก็จับของประหลาดๆออกมาได้ค่ะถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ลุยเลยไม่ต้องสอน เอาละแขกรับเชิญ Trendsetter ของเรานะคะ จับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และช่วงสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่า quiz ของเราคืออะไรค่ะ
Trend Setter.
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เรารู้จักกับหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าโดรนเนี่ยทำให้ชีวิตเราเหมือนติดปีกเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้เราจะบินไม่ได้แต่เราส่งตาที่ 3 ของเราไปบินได้ ที่สำคัญที่สุด 4 Gadget ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวหุ่นยนต์โดรนรุ่นล่าสุดจาก Parrot ค่ะ นั่นก็คือ AR Drone ไปดูกันเลย
ช่วง C Gadget เดี๋ยวนะ เพิ่งมีกฎใหม่ใน thai ห้ามเอาโดรนบินสูงเกินเท่าไหร่นะ ไม่ถึงมัน150 เมตร โอ้ยห่างไกล ใครจะกล้าเอาโดรนบินสูงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เซียนเนี่ย ตกปุ๊บเงินบินหายปั๊บเลย แต่ก็น่าคิดนะ บินได้สูงขนาดนั้นน่ะ ถ้าต่อไปสาวๆจะแต่งตัวคงต้องปิดผ้าม่าน วันนี้เปิดกล่องออกมาลุยกันกับของเล่นใหม่เลย โดรนจากค่าย Parrot ที่ขายในร้าน Apple ที่สหรัฐ ส่วนของ thai ซีไปสำรวจตลาดดูแล้ว ยังไม่เห็นวางขายกันนะคะ รุ่นนี้ใหม่มาก กว่าจะเก็บตังค์มาซื้อได้เนี่ย เป็นของเล่นที่มีราคาใช้ได้นะ ราคาตัวนี้เก็บเงินซื้อไหว 500 US ดอลลาร์ เริ่มขายมาตั้งแต่ธันวาคม 2014 เองค่ะ ใหม่ไหม แบตเตอรี่อึดขึ้น พอเล่นได้นานขึ้น ราวประมาณ 10 นาทีกว่าๆถึง 15 นาที อันนี้ซีถือว่าเยอะอยู่ค่ะ ที่สำคัญของการไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินบังคับก็คือ กล้องบนโดรนนี่แหละ เพราะถ้าคุณจะเอาแบบโปรที่แบบบินข้ามเขามาถ่ายได้เนี่ย โอ้โหแบบนั้นตัวละ 200,000 กว่า ต้องบอกว่ามิใช่ถูก สำคัญกว่านั้นคือถึงมีปัญญาซื้อก็ต้องหาคนบินโดรนมืออาชีพได้ด้วย ซึ่งยิ่งซื้อแพง ยิ่งใจหายใจคว่ำง่าย ใจเย็นๆ ค่อยๆไต่ระดับนะคะ วิธีบังคับในสมัยนี้ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Bebop 3.0 App เพราะจากจอนี้คุณจะเห็นสิ่งที่มันบินถ่ายทำอยู่ ยิ่งเป็นหน้าตัวคุณเองในมุมสูงๆเทพจริงๆ แม่แสดงว่ายุคนี้แต่กล้องไม่ต้อง นักบินโดรนก็พอ ภาพที่เห็นตอนบินทำให้ซีพอเข้าใจว่าทำไมผู้ชายถึงบ้าหุ่นยนต์บินได้นี่จัง เพราะจินตนาการที่แบบเวลาเราบินไม่ได้อะแล้วพอขับเจ้านี่บินไปบินมาสอดส่องอะไรต่ออะไรในมุมที่เหมือนกับเราบินได้ เฮ้ย แอบเจ๋งมากเลยอะ เอาเป็นว่าสนุกพอตัวสำหรับคนฝันอยากบินได้ พอจะเป็นความสามารถพิเศษได้เหมือนนักบิน แต่เป็นนักบินโดรน เป็นไง มาเท่ไหมแตกต่างดิ ส่วนภาพที่ได้จากโดรนเชื่อว่าคงเทพมากหากเล่นเก่ง สำหรับตัวนี้จะว่าไปมันคือกล้องติดปีก น่าจะได้ เพราะภาพที่ได้ในถึงขนาด Full HD เลยค่ะ จะเอาไปถ่ายอะไรที่เข้าท่าก็แล้วแต่ แต่ถ้าถ่ายอะไรที่ไม่เข้าท่า ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ ตอนนี้ตัวนี้เป็นโดรนของ Trendsetter ซะแล้วค่ะ จะเอาไปปล่อยบินถ่ายทำที่ไหน ติดตามตอนต่อไป เห็นโดรนเมื่อไหร่ อย่าลืมทักทายกันนะจ๊ะ
จะว่าไปแล้ว พอซีหันมามองกล้อง DSLR อีกทีนึง หลายคนก็เอาไปใช้สำหรับการ production ในการถ่ายวิดีโอไม่ใช่การถ่ายรูปอีกต่อไป ก็ไม่ต่างอะไรกับที่คนใช้โทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้ที่ใช้หลายฟังก์ชันเหลือเกิน หนึ่งในฟังก์ชันที่คุณใช้กันมากมายก็คือ การเอาไปใช้ถ่ายทำใช่ไหมล่ะคะ ปัจจุบันนี้ใครจะเป็นนักข่าวก็ได้ แต่เป็นนักข่าวที่ดีได้ คุณต้องมีจรรยาบรรณค่ะ เริ่มสร้างตั้งแต่ generation นี้กับช่วงของ Mobile Reporter ที่เราจะให้ Net Idol ในทุกๆตอน ไปสามารถทำสิ่งดีๆ โดยใช้โทรศัพท์มือถือได้ ส่วนในวันนี้ Net Idol จะพาเราไปทำอะไร ไปดูเลยค่ะ
ช่วง Mobile Reporter
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับฮาเรมไมในช่วง Mobile Reporter ช่วงที่ใครๆก็เป็น Reporter ได้แค่มีโทรศัพท์มือถือ แบบนี้แบบพี่ทีมงานของเราเลยค่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน
สัปดาห์นี้เราก็อยู่กันที่สยามอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วด้วย ชักหิวแล้วสิ หมายว่าเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า อุ้ย แต่ว่าคนต้องเยอะแน่ๆเลยแต่ละร้านเนี่ย โอ้โห คนเยอะมากๆเลยค่ะ กว่าไมค์จะได้กินนะ เป็นลมก่อนแน่เลย แต่ไม่เป็นไร ไมค์มีตัวช่วยแอป QQ แอปช่วยจองคิวค่ะ ก่อนที่ไมค์จะแนะนำแอป QQ เราไปสัมภาษณ์คนที่ยืนรอกันดีกว่าค่ะ ว่าเขายืนรอนานแค่ไหนแล้ว
นาน
ก็ไม่นานมากอะค่ะ ยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ก็พักหนึ่งแล้วครับ ก็ถ้าอยากกินก็รอ
ก็รอ ถ้าอร่อยจริง
เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแอปนี้ใช้งานยังไง พอเข้าแอปไปปุ๊บ ก็กดเลือกร้านค่ะ ตอนนี้ในประเทศไทยยังมีไม่กี่ร้านเท่านั้นนะคะ คาดว่าในอนาคตน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกหลายร้านเลยค่ะ พอเลือกร้านเสร็จแล้ว เราก็กดที่ปุ่ม Get Queue ค่ะ จากนั้นเราต้องเขย่าโทรศัพท์มือถือแบบนี้ เพื่อรับคิว นี่ไง ได้มาแล้ว
หรือวันนี้อาจจะไปเดินเล่นแถวนี้ก่อนถ้านานมาก
ก็เล่นโทรศัพท์รอไม่ก็ไปทำอย่างอื่น
ไปเดินเล่นก่อน
เดินเล่นยืนคุยกับเพื่อนบ้าง
ก็บางทีก็โทรจองก่อนหรือว่าบางทีก็นั่งรอคิวอะค่ะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดบางคนไม่รออย่างเงี้ยเขาก็จะเลื่อนคิวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะชอบยืนรอเลยครับถ้าเกิดร้านที่ตั้งใจจะกินนะครับจะยืนรอเลย
กะเอามั้งคะ
กะเอาจากแถวข้างหน้า
ข้อดีของแอปนี้ก็คือเมื่อเวลาเราจองคิวแล้วไม่ต้องรอคิวค่ะ
พอจองแล้วเราไม่ต้องยืนรอหน้าร้านให้เมื่อยค่ะ ไปช้อปปิ้งหรือทำอย่างอื่นรอได้เลย พอเวลาใกล้ถึงคิวของเราแล้ว เขาจะมีบริการแจ้งเตือนด้วยนะคะ นี่ไงใกล้ถึงคิวมาแล้วมายขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ อ้อ อย่าลืมติดตาม Mobile Reporter สัปดาห์หน้ารับรองว่ามีอะไรสนุกๆ หรือแอปพลิเคชันเด็ดๆ มาแนะนำแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Trend Setter Trend Setter Trend Update
อาหารสุขภาพยังคงเป็นกระแสที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มสาววัยทำงาน แต่ด้วยเวลาที่เร่งรีบแล้วล่ะก็อาจเป็นเรื่องยากมาก ที่จะคัดสรรอาหารดีๆ มีประโยชน์นำมารับประทานในระหว่างวันที่ทำงานค่ะ วันนี้เทรนด์อัปเดตก็เลยขอมานำเทรนด์สุขภาพกับ Clean Food Delivery ที่เพียงแค่โทรกลิ้งเดียว คุณก็สามารถสั่งอาหารสุขภาพ ที่ถูกดีไซน์เมนูโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสุขภาพโดยตรงค่ะ จัดส่งมาให้ได้ทุกที่ทุกมื้อและทุกวัน กระแสปิ่นโตสุขภาพตอนนี้ขอบอกเลยนะคะว่า ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะในแง่ของความสะดวกสบาย ลดปัญหาคนที่มีเวลาน้อยที่ต้องออกไปเลือกซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารเอง ตลอดจนลดการใช้เวลาเลือกเดินซื้ออาหารที่ถูกใจ และที่น่าจะโดนใจสาวๆมากที่สุดเลยก็คือ เมนูเหล่านี้ลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เพราะผู้ออกแบบเมนูอาหารจะใช้ขั้นตอนการแปรรูปให้น้อยที่สุด และจะคำนวณแคลอรี่รวมถึงพลังงานต่างๆมาแล้ว เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
เราก็ทำร้าน Fit Food Always มาเกือบจะ 2 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ร้านของเราเป็นไงคะคุณเอฟ
ก็เป็นอาหารสุขภาพนะครับ Delivery ส่งตรงถึงบ้านครับ
ของเราก็จะมีการควบคุมแคลอรี่ด้วยโดยมีการคำนวณในแต่ละมื้อค่ะ โดยเป็นการรวบรวมว่าต่อวันเนี่ยใน 3 มื้อเนี่ยเท่าไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าด้วย บางท่านก็อาจจะอยากกินแค่ 2 มื้อ หรือว่า 3 มื้อหรือควบคุมโดยตลอดทั้งวันโดยการแบบเราเน้นให้กินในหลาย ๆ ครั้งก็คือ 5 มื้อ แต่แคลอรี่เนี่ยเราก็จะดูแลให้ค่ะ วัตถุดิบของเราเนี่ยคือมีที่มาที่ไปจริง ๆ เพราะว่าเราเนี่ยไปตรงนะจุดที่มีการผลิตหรือว่าปลูกก่อน เราก็คัดมา แล้วก็ผ่านการชิมการคัด แล้วเราก็ทานแบบนี้กันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราอยากจะให้ คนไทยเนี่ยมีใส่ใจในโภชนาการ เราก็เลยคิดว่าขอเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ โดยการที่เราเลือกจากวัตถุดิบก่อน แล้วก็อาหารของเรามันจะฟิวชั่นนะคะ จะว่า clean มากมันก็เราพยายามจะไม่ให้ clean เกินไป เพราะว่าอยากให้คนที่มากินกับเราเนี่ยยังได้ลิ้มรสต่างๆรสอาหารแบบเขาไม่เบื่อ เพื่อที่ให้ลูกค้าอยู่กับเราในการ long term ไม่ใช่ว่า หายไป walk in แล้วก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
แหมการปลูกป่นโตสมัยนี้ง่ายนิดเดียว ทานแล้วสุขภาพดีอีกด้วย เห็นทีคงต้องลองสั่งมาลองบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะรับประทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ สุขภาพจะดีได้อย่างสมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อเราออกกำลังกายเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และใช้ชีวิตแบบไม่เคร่งเครียดนะคะ
เอาละค่ะและนี่คือช่วงสุดท้ายนะคะ ที่จะต้องมาดูกันว่าสิ่งที่จับได้คืออะไร
ครับ
เฉลยมันก็คือเกม Poker Face ค่ะ
โอ้
ง่ายๆอ่ะอันเนี้ย
เป็นยังไงฮะ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ซีหัวเราะอ่ะ
โอ้ยพี่ได้เกมอันนี้ถือว่าง่ายไหม
ถือว่าง่ายมาก ง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้แหละเอาว่า
เอาจริงเหรอ อ่ะแล้วงั้นมาเป็นมา
จะกั้นหัวเราะแล้วกัน
ทำให้พี่ขำมาล่ะ
เอาไงนะ battle นะ
ได้
แน่ใจ
แน่
อ่ะ battle ก็ battle ลุย ไป เกมเครน ready 3 2 1 fight เดี๋ยวหน้าดูเลยคนดูดูเลย พี่คัตโตะรู้ป่ะ ว่ายุคสมัยก่อนอ่ะเขาพูดคำว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ยุคสมัยเนี้ยต้องบอกว่า ไม่เห็นโลงศพแปลว่าไปผิดศาลา
คำที่มันไม่ตลกนี่แหละ คำที่แบบพยายามมาก มันไม่ตลกนี่แหละ
พาไปดู
ไม่ตลก
ไม่ตลกเลยอ่ะ สรุปคะแนนในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอยอมรับ Trend Setter ของเรานะคะ ว่าไม่บรรยับบรรยังนะคะ ความน่าเกลียดไม่เข้าใครออกใคร แต่ทีก็สามารถทำให้คนหัวเราะได้ก็ยอมรับจริงๆว่าเป็น Trend Setter ตลกขนาดนี้ ยกให้เป็น Trend Setter ในใจเลยละกันนี่อันนี้มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติสำหรับหนุ่มเนิร์ดนะคะจะมีตัวเดียวในโลกค่ะ
โอ้โห อ๋อครับผม
ซึ่งก็คือ
อืมครับผมขอบคุณมากเลยค่รับ
พี่คาโตะค่ะ นี ของรางวัลสนับสนุนจากเครื่องพิมพ์สามมิติในประเทศไทย
น่ารักจัง
ซึ่งนับเครื่องได้นะคะ โดยทางมินอคิโอขอบคุณด้วยนะคะ
อืม
ไหนๆก็เป็นคนมี quote อะไรหล่อๆอยู่แล้วใช่ไหมขอ quote อะไรที่เป็นแบบในแบบฉบับ Trendsetter ของพี่คาโตะ
ยอมอดแบบเสือแต่อย่ายอมอิ่มแบบหมาพุดเดิ้ลครับสวัสดีครับ
ตีความให้หน่อยดิ ยอมอดแบบเสือ ดีกว่าอิ่มแบบหมาพุดเดิ้ล
ถ้าเป็นขำๆไป
มันแล้วมันเป็น Trend Setter ยังไงอะ
เขาไม่มีอะไรหรอก
หรอ
พี่ไม่ได้ไป
อย่าคิดเยอะฮะ
อะไรอลังการ
เป็นตุ๊กตาแล้วอะตอนนี้
ครับ
เอาละค่ะ ก็กลับมาติดตามนะคะรายการ Trend Setter ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ 11:30 น.ถึงเที่ยงนะคะในช่อง
ครับ
True4U ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่คัตโตะมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าดูตอนนี้จบแล้วค่ะ คุณจะได้แรงบันดาลใจจากพี่คัตโตะในฐานะ Trendsetter คนหนึ่งในวงการด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย